ไม้เท่าไหร่ละ มันฟุ้งอย่างเงี้ย
อันนี้ก่อนเหรอ
เอาเลยเหรอ
โอ้
จริงจังเลย
เฮ้ยอันนี้น่าเป็นชาบูอ้วน
ใช่ชมพูบางไม้
นี่ไงไอ้ไอ้ต้นอะไรที่เขาบอกว่ามันเป็นเป็นงูเปล่างูเปล่าไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอข้างในมี เออ
เออ
ไม่ใช่ข้างในมีเหมือน เอ็ม เค ไงข้างในมี
เหรอ
ปุ๊บออกมา
ข้างในอะนะ
เออที่มีน้ำอะไรอ่ะ
อืมอันนี้เขา งานเขามีตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วเพิ่งมารู้ว่ามันมีแต่ว่างานไม่ค่อยได้แบบ
เก้า
โอเค ต้องซื้อรองเท้าบอก มีรองเท้าให้ดิฉันใส่ได้เปล่า มีแทมโพลีนด้วยแต่ว่ายังไม่เห็นเด็กมาเล่น หรือวันนี้วันจันทร์มีระบายสีของเด็ก แล้วก็มีตรงนี้เป็นส่วนของชิงช้าสวรรค์ นี่เป็นส่วนของชิงช้าสวรรค์ มาไม่ได้
หนังไง
นี่ลานจอดรถกว้างเลยเขาให้จอดตรงนี้เปล่าเนี่ย <laughs>
ไม่มีเนี่ยยิ่ง
เป็นงานลอยกระทงแบบมินิมอลไม่ค่อยได้เยอะมาก นี่ไงดูข้างหลังเขาโล่งๆโหวงๆไม่เหมือนงานปกติทั่วไปที่มีไป สองครั้งนะน่ะ ค่ะ ที่เราเลือกเอง
มีกรุบกรุบด้วยกรุบกรุบ
ฮะ
กรุบกรุบอ่ะกรุบกรุบ
อันนี้ปากปะคะ
ไม้เท่าไหร่
ร้านไม่ค่อยเต็มนะรอบนี้ เพราะว่าเป็นงานเหมือนมินิมอลนิดๆอ่ะ แต่ก็มีของน่ากินหลายอย่าง อันนี้มีทั้งขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมู โอ้แต่เราไม่เอาหรอกเราจะไปกินน้องเก๋
เดินเข้ามา
ไม่ใช่เมื่อกี้เราเอามาทางนู้นไงยังไม่จบ เออ ฮะ
มันยังไม่อิ่ม
จริงเหรอ ไม่อิ่มแน่กับไก่ไง เอาเปล่า ไก่หวานๆน่ะ
คือคือข้าว
คืออะไรข้าวหมกเลยอ่ะ
ผมนั่น
เอาไหม ขนมจีนอ่ะเอาปะล่ะ เอาข้าวหมกไอ้อ้วน เอานี่ไงข้าวหมกอ่ะข้าว งานเขามินิมอลไง มันเป็นฟองดู ไอ้แต่มันเหมือนจริงๆวันนั้นเหมือนไหมล่ะเออ
มันลูกใหญ่มากเลยลูก
เอาอะไรไหมเอา สั่งสลัดเหรอ
เออ ไปทางโน้นไปเข้า
ไปเข้าทางนี้ไป ไม่ออกไปทางนู้น คืออะไร